คุณเคยจินตนาการไหมคะว่า ประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจอย่างอังกฤษ จะเคยเจอช่วงเวลาที่ทั้งประเทศเหมือนจะหยุดนิ่งไปเฉยๆ เพราะอะไรบางอย่างที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง ลองคิดภาพตามนะคะ ถนนว่างเปล่าขยะกองสูงเท่าภูเขา แม้แต่คนขุดหลุมศพก็ยังนัดหยุดงาน ฟังดูเหมือนหนังวันสิ้นโลกเลยใช่ไหมคะ แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอังกฤษ และมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะสั่นสะเทือนโลกการลงทุนไปตลอดกาลค่ะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกอดีตอันแสนอลหม่านของอังกฤษ ย้อนไปก่อนยุคที่ผู้หญิงเหล็กอย่าง มาร์กาเร็ต แทตเชอร์ จะเข้ามาพลิกโฉมประเทศ บอกเลยว่าช่วงนั้นอังกฤษป่วยหนักจริงๆ ค่ะ เศรษฐกิจติดหล่มเงินเฟ้อพุ่งกระฉูด และที่สำคัญคืออำนาจของสหภาพแรงงานที่แข็งแกร่งจนหลายคนมองว่าเป็นต้นตอของปัญหาทุกอย่าง เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน นั่นก็คือวิกฤตการณ์ฤดูหนาวแห่งความไม่พอใจ หรือ Winter of Discontent คืออะไร และมันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของอังกฤษอย่างไร ลองนึกภาพตามนะคะ ปลายปี 1978 ต่อเนื่องถึงต้นปี 1979 ทั่วอังกฤษเหมือนถูกแช่แข็ง ด้วยความไม่พอใจจริงๆ ค่ะ อากาศก็หนาว เหน็บหิมะตก หนักแถมผู้คนยังต้องเผชิญกับการนัดหยุดงานครั้งใหญ่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน กลุ่มคนที่นัดหยุดงานไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมใหญ่ๆ อย่างคนงานเหมืองหรือโรงงานนะคะ แต่เป็นคนทำงานบริการสาธารณะที่สำคัญต่อชีวิตประจำวันของทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถบรรทุกที่ขนส่งอาหารและสินค้าทั่วประเทศ พอนัดหยุดงานปุ๊บ ของก็ขาดตลาดทันที ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นวางว่างเปล่า คนเดือดร้อนกันทั่วหน้า นอกจากนี้พนักงานเก็บขยะก็ประท้วงด้วยค่ะ ลองจินตนาการถึงถนนหนทางในเมืองใหญ่ ๆ อย่างลอนดอน ที่มีกองขยะสูง เป็นภูเขาเลากา ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วสร้างความไม่พอใจให้ประชาชนอย่างหนัก แถมยังมีข่าวที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ แม้แต่คนขุดหลุมศพก็ยังหยุดงาน ทำให้ศพจำนวนมากต้องค้างคาอยู่ในที่เก็บศพ รอวันที่จะได้รับการฝังอย่างเหมาะสม สร้างความสะเทือนใจ และขวัญผวาให้กับญาติผู้เสียชีวิต และคนทั้งประเทศเป็นอย่างมาก สาเหตุหลักของวิกฤตครั้งนี้คืออะไร ก็คือเงินเฟ้อที่พุ่งสูงลิบลิ่วค่ะ ค่าครองชีพพุ่งไม่หยุดแต่รัฐบาลพยายามควบคุมค่าแรงไม่ให้ขึ้นตาม ซึ่งแน่นอนว่าแรงงานไม่พอใจ เพราะค่าแรงไม่ขึ้น รายได้ไม่พอใช้จ่าย แล้วพอนัดหยุดงานไปทั่วแบบนี้ มันก็ทำให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจอังกฤษอ่อนแอแค่ไหน และพึ่งพิงภาคส่วนที่รัฐควบคุมอยู่มากเกินไป แถมสหภาพแรงงานก็มีอำนาจต่อรองสูงมากๆ ชนิดที่ว่าสามารถบงการการทำงานของประเทศได้เลยก็ว่าได้ค่ะ นี่คือภาพสะท้อนของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซึมลึกมานาน ที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกกันว่า โรคระบาดอังกฤษ หรือ British Disease ค่ะ คือประเทศพัฒนาช้า ขาดความสามารถในการแข่งขัน และโดนกลุ่มผลประโยชน์ ขนาดใหญ่ควบคุมอยู่เบียบง่าย พอเห็นภาพความวุ่นวายขนาดนี้แล้ว เราก็มาถึงคำถามที่ 2 ที่สำคัญมากๆค่ะว่า แล้วทำไมมาร์กาเร็ต แทตเชอร์ถึงมองว่าสหภาพแรงงานและรัฐวิสาหกิจนี่แหละ คือ ต้นตอของปัญหาทั้งหมด แทตเชอร์เชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ว่าการที่สหภาพแรงงานมีอำนาจมากเกินไป และรัฐวิสาหกิจที่ผูกขาดธุรกิจสำคัญสำคัญนั้น คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจอังกฤษไม่สามารถเติบโตได้ตามศักยภาพค่ะ เธอเห็นว่าสหภาพแรงงานมักจะเรียกร้องค่าแรงที่สูงเกินจริง โดยไม่คำนึงถึงผลผลิตหรือความสามารถในการแข่งขันของบริษัท ซึ่งสิ่งนี้จะไปซ้ำเติมปัญหาเงินเฟ้อให้รุนแรงขึ้นไปอีก แถมยังมีการนัดหยุดงานบ่อยครั้ง จนทำให้ภาคอุตสาหกรรมและบริการของประเทศต้องหยุดชะงัก สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล และทำให้ภาพลักษณ์ของอังกฤษในสายตานานาชาติแย่ลง ส่วนรัฐวิสาหกิจไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้า การรถไฟอุตสาหกรรมถ่านหิน หรืออุตสาหกรรมเหล็กกล้า ที่รัฐบาลเข้าไปควบคุมดูแล มาร์กาเร็ต แทตเชอร์ มองว่าบริษัทเหล่านี้ อุ้ยอ้าย ขาดความคล่องตัวไร้ประสิทธิภาพ เพราะไม่มีการแข่งขัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อดึงดูดลูกค้า เนื่องจากเป็นผู้ผูกขาดอยู่แล้ว และที่หนักที่สุดคือ รัฐวิสาหกิจจำนวนมาก ขาดทุนสะสมมหาศาล กลายเป็นหลุมดำที่ดูดเงินภาษีของประชาชนไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย เธอจึงเชื่อว่าการที่รัฐเข้าไปแทรกแซงเศรษฐกิจมากเกินไปทำให้กลไกตลาดไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ และทำให้ประเทศติดอยู่กับปัญหาเดิมๆ ไม่ก้าวหน้าไปไหนค่ะ เธอจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับปัญหานี้อย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะกับสหภาพแรงงานที่เธอเปรียบว่า เป็นเหมือน รัฐซ้อนรัฐ ที่คอยบงการเศรษฐกิจของประเทศ และนี่ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายค่ะว่า นโยบายการเงินนิยม หรือ Monetarism ที่แทตเชอร์นำมาใช้ในช่วงแรกนั้น ส่งผลช็อกต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรบ้าง พอแทตเชอร์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 1979 เธอก็ไม่รอช้าค่ะ ตัดสินใจนำเอานโยบายการเงินนิยม หรือ Monetarism มาใช้อย่างจริงจัง ซึ่งนโยบายนี้มีแนวคิดหลักๆ คือ การควบคุมปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจอย่างเข้มงวด เพื่อสู้กับเงินเฟ้อให้ถึงที่สุด เหมือนการบีบให้เงินหายากขึ้นนั่นแหละค่ะ โดยเครื่องมือสำคัญ คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็ว และรุนแรงมาก มาลองนึกภาพว่า ปกติ คุณกู้เงินดอกเบี้ย 5% แต่จู่ๆมันพุ่งเป็น 10-20% ภายในระยะเวลาไม่นานสิคะ ผลที่ตามมาก็คือ อาการช็อกอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและสังคมอังกฤษค่ะ อันดับแรกเลย คือ อัตราดอกเบี้ยที่พุ่งกระฉูดทำให้การกู้ยืมเงินเพื่อลงทุนหรือขยายธุรกิจเป็นเรื่องที่แพงหูฉี่ บริษัทต่างๆ จึงชะลอการลงทุน แถมค่าเงินปอนด์ก็แข็งค่าขึ้น ทำให้สินค้าส่งออกของอังกฤษแพงขึ้นในตลาดโลก และสินค้าจากต่างประเทศกลับเข้ามาในอังกฤษได้ถูกลง เกิดการแข่งขันที่รุนแรงมาก และอุตสาหกรรมดั้งเดิมของอังกฤษที่เคยรุ่งเรืองอย่างอุตสาหกรรมการผลิต โดยเฉพาะในภาคเหนือของอังกฤษ สกอตแลนด์ และเวลส์ก็ได้รับผลกระทบหนักมากค่ะ โรงงานหลายแห่งต้องปิดตัวลงเป็นว่าเล่น ทำให้คนงานจำนวนมหาศาล ตกงานอัตราการว่างงานพุ่งทะยานสูงขึ้นไปกว่า 3 ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในยุคนั้น ผลกระทบทางสังคมก็รุนแรงไม่แพ้กันค่ะ เมื่อคนตกงานเป็นจำนวนมาก รายได้หายไป ความสิ้นหวังก็ถาโถมเข้าใส่ผู้คน เริ่มหมดศรัทธาในรัฐบาล และความสามารถในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้จุดชนวนให้เกิดความไม่สงบขึ้นในหลายเมืองใหญ่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีคนว่างงานจำนวนมาก อย่างบริกสตันและท็อกสเตดในปี 1981 เกิดเหตุการณ์จลาจลรุนแรง ที่สะท้อนถึงความโกรธแค้น และความคับข้องใจของประชาชนค่ะ นโยบายการเงินนิยมของแทตเชอร์เหมือนกับการผ่าตัดใหญ่แบบไม่ใช้ยาชาค่ะ เธอเชื่อว่าต้องกำจัดเนื้อออกร้ายของเงินเฟ้อ และสหภาพแรงงานที่แข็งแกร่งออกไปให้ได้ แม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดในระยะสั้นก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่านโยบายนี้สร้างความแตกแยกอย่างรุนแรงในสังคม มีทั้งคนที่สนับสนุนและคนที่ต่อต้าน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แทตเชอร์ตั้งใจจะสร้างให้เศรษฐกิจอังกฤษกลับมาแข็งแกร่ง และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะมาเล่าต่อในตอนหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ